อำเภอเมืองเลยเปิดงานล้านบ้านคนเมืองเลยคึกคักหนุนท่องเที่ยวสร้างรายได้สอดรับกับนโยบายคนละเคิงกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากทุกเย็นวันเสาร์เดิมวันที่22พฤศจิกายน68นี้เป็นต้นไปครับที่ล้านนาพิพิธภัณฑ์เมืองเลยนายกิติคุณบุตรคุณร้องผู้วา่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดกิจกรรมล้านบ้านคนเมืองเลยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการครับเคื่อนโยบายสําคัญของ,ของกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลครับ โดยเฉพาะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากผ่านโครงการคนละเครงนะครับที่เน้นให้ประชาชนลดภาราคาเ้จ่ใจและซอยเพิ่มยอดจำน่ายสินค้าในชุมชนขณะเดียวกันยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการร้ายย่อยนะครับร้านค้าการเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยรวมถึงผู้ผลิตสินค้าโอท็อป้นน้ำสินค้ามาจัดจำน่ายร้องรับการจับใจ่ายใช้สอยที่เพิ่มขึ้นตามมาตรการของภาครัฐโดยการจัดกิจกรรมร้านบ้านคนเมืองเลย จึงเป็นเวทีเชื่อมโยงการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับพื้นที่เขากับมาตรการของรัฐบาลโดยผู้เข้ามาร่วมงานสามารถจับใจชายซอยร้านคาที่เขาร่วมโครงการคุะเคริงซอยเกิดมิดเงินหมุนเวียนในชุกชนยางเป็นรูปธรรมสั่งร้ายได้ให้กับเกษตรกร,รผู้ผลิตและผู้ประกอบการท่องเที่นในช่วงฤด,ดูกาลท่องเที่ยวของสวัรดเลยคคับพี่อี ภายในงานมีกิจกรรมการจำหน่ายอาหารพืนเมืองนะครับผลผลิตเกษตรปลอดสารพิษครับสินค้าโอท็อปนะครับและกับผลิตภัณฑ์จากชุมชน30ก้อร่านค่าพร้อมการแสดงดนตรีสดและกิจกรรมส่งเสริมเยาวชอนนอกจากนี้นะครับประชาชนและนักท่องเที่ยวครับยังสามารถยางเลือกซื้อสินค้ายู่ถนนคนเดินเลาะเลยนะครับ ซึ่งจัดเป็นประจำนะครับทุกมือวันเสาตั้งแต่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองเลยครับไปจนฮอดลานพญานาคปูไหลขมาลานบ้านคนเมืองเลยฮะแนวนะครับ <Ooh. S 1> ทุกมือเย็นวันเสาครับตั้งแต่ยีบสองพูจิกาเป็นต้นไปนะครับ,รบเพื่อให้เป็นเวทีในการสร้างรายได้เสริมความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจครับน้องปอยและก็เป็นเวทีในการสร้างรายได้ส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดเลยอีกทางหนึ่งด้วยอนนันตัวภาษาเลยแปลบ่อยน้อนน่ดน,น้อ Captain.